เรียนพร้อมเพื่อนจบพร้อมแพทย์ค่ะ
ใครที่ตรงสเปคเราที่สุด โหเครียดเลย
โอ้โห
เครียดเลยตัดตาต้ากับพี่มาร์คออกก่อนเลยเพราะว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้มอิสยาค่ะ
แพรวานิชาพัฒน์ค่ะ
<laughs> เขาบอกให้เราสองคนมาเมาท์มอยให้ทุกคนฟังว่าสมัยเรียนมหาลัยเราทำอะไรกันบ้าง
วีรกรรมสนุกสนุกสมัยเรียน
ตอนนั้นมันไม่สนุกอะดิ ตอนนั้นอยู่ปีสองแล้วคือตอนนั้นถ่ายถ่ายหนักมากก็คือถ่ายเจ็ดวันอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้แบบไปเรียนวิชาที่เป็นวิชาเอกของคณะไม่ได้จนเหมือนถึงจุดหนึ่งอาจารย์ก็ฝากเพื่อนมันบอกว่า ช่วยบอกอิสยาด้วยนะ
ให้ไปถอนด้วยล่ะ แล้วถอนปะ
ถอนดีมันจะได้อะไร ตอนนั้นก็คือใจสลายเพราะว่าถ้าถอนตัวนั้นอ่ะคือจบไม่พร้อมเพื่อนชัวร์ๆเพราะมันเปิดปีละครั้ง ครั้งแรกอุ้มเห็นแพรวาในจอคอมเพราะว่าตอนนั้นอุ้มดูฮอร์โมน
โหเศร้าอะ
เออคือครั้งแรกที่เห็นแบบตามทุกอาทิตย์เลยนะตอนนั้นเพราะมันเป็นแบบกระแสดังมากๆแล้วเราก็คือถ้าไม่รู้คุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง
ขอบคุณค่ะ คือจะได้ยินชื่ออุ้มมาตั้งแต่แบบได้ยินชื่ออุ้มบ่อยมากบ่อยแบบบ่อยสุดๆรู้ว่าคนเนี้ยคืออุ้มอิสยาแล้วเจอครั้งแรกอะที่เห็นแบบเห็นตัวเป็นๆอะคือเจอวันบวงสรวง
จริงเหรอ
แล้วก็แบบคนนี้คืออุ้มอิสยา แล้วก็มีอีกอีกความคิดหนึ่งว่าหรือไม่ใช่ เพราะว่าภาพในหัวล่าสุดที่เราจำเขาได้คือเขาผมยาวแต่วันที่เจอบวงสรวงเขาผมสั้นแล้วเขาเปลี่ยนสีผมก็แล้วนั่งข้างกันอะบวงสรวงนั่งข้างกันแล้วก็หันไปคุยแล้วก็แบบไม่แน่ใจว่าเขาชื่ออะไรนะ แล้วก็เลยรอจังหวะจังหวะหนึ่งที่มีคนเรียกว่าอุ้มนี่บอก เก่งจริงคนนี้คืออุ้มอิสยาที่คิดไว้ ก็ก็ต้องมีแหละสมัยมหาลัยให้เรากระชุ่มกระชวยหัวใจในการมีกำลังใจในการเรียนและทำงานไปด้วย
สมัยมหาลัยเหรอตอนทำงานอ่ะมันเลยกลายเป็นแบบก็แค่คุยคุยแต่ว่าไม่ได้จริงจังอะไรเพราะว่ามันมันมีหลายอย่างให้แบบเราพะวงเออ
ให้โฮใช่ปะล่ะเออต้องบอกก่อนว่าคนที่ทำงานในวงการแล้วก็เข้าไปเรียนมหาลัยอ่ะจะไม่ค่อยมีคนกล้าเข้ามาจีบเพราะรู้สึกว่าเราแบบเป็นดาราอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเพื่อนในมหาลัยจะมีแต่เพื่อนเพื่อนเลย โหเครียดเลย
โอ้โห
เครียดเลยตัดตาต้าออกตัดพี่มาร์คออก
ตัดง่ายมากเลยอะ
ตัดตาต้ากับพี่มาร์คออกก่อนเลยเพราะว่าตลกเกิน อัดจำมาร์คโหยากมากเลยอ่ะว้าว มาร์คมันเงียบไป อัดก็เงียบไปรู้สึกว่าชีวิตเหงาอ่ะรู้สึกว่าเลิกจำดีกว่า
คนนี้ดูเข้าถึงง่ายสุด
เออดูแบบอย่างไรไอ้มันน่าจะมีอะไรคุยกับเรา
เลิกจำเหมือนกันค่ะ ขอให้แฟนคลับจำนะคะ จำมีเหมือนแบบมวลพลังงานที่รู้สึกว่าเขาเขาเข้าถึงง่ายเขาเป็นคน friendly อะไรอย่างนี้เออ
เป็นคน friendly ใช่ ก็เป็นเรื่องราวของสองนักแสดงสาวสวยในเทอมสามนะคะ
รับประสบการณ์ของพวกเราในมหาลัยไปแล้วมารับประสบการณ์ของพวกเราในเทอมสามบ้างเป็นรั้วมหาลัยเหมือนกันแต่เป็นอีกรสชาติหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ลิ้มลองกันค่ะ
ใช่ ฝากด้วยทั้งสามตอนที่อยู่ในหนังเรื่องเดียว รับรองความสนุกค่ะ